สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง huaknow นะครับ พบกับเกม Raft ใน อี พี ที่ หก แล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึง เกาะที่เจ็ดใช่ป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จริงๆด้วยครับ ชื่อว่าเกาะ Temperance แล้ว ตอนนี้จะเป็น เหมือนกับว่าว่าเป็นเหมือนเกาะน้ำแข็งนะ แต่ผมปิดเครื่องเอาไว้ วันที่รอดนี่สี่วันนะ ยังเป็นสี่วันอยู่อย่างนั้น อ๋อไม่ได้สมองขึ้น ไปครับ เดี๋ยวเราจะหาที่ลงกันก่อน นี่มีย่างเนื้อด้วย ช่วงนี้พลังพระเจ้าจะค่อยๆหายไปนะครับ เพราะว่า เพื่อความตื่นเต้นนะฮะ พลังแห่งเทพเฮอร์คิวลิส ชั่วกระโดดสูงนิดนึง เอาละ เราจะมาหาเบาะแสที่นี่กันในเกมผม เหมือนข้างบนจะมีมีธงนะ เดี๋ยวตามธงไปดีกว่า อือฮึ โอ้ย วอต ว้าว รถเจ็ตสกี ได้เวลาแง้นๆละ โอ้ข้าจะอ้วกว่ะ ไปไหนดี โอ้ยหมี หมี หมี โอ้ เหมือนตรงนี้เรามีเสาสัญญาณนะครับ เสาสัญญาณ เอ้ยกดสายไฟ กดค้างเพื่อหยิบสายไฟ อ๋อ ดึงสายไฟมากัน ขโมยสายไฟ คนดีครับ คนดี ตรงนี้ก็มีคัน โอ้โห มีทุกที่เลย มันเป็นแสงเหนือเลยอะเดี๋ยวเราไปดูกัน โดดฮึบ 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 เหมือนจะเป็นโรงงาน นะฮะ อันนี้เป็น ต้องใช้ คบเพลิง เรามีคบเพลิงไหม เราผลิตคบเพลิงไม่ได้หรอ อ๋อสิ แสดง อ๋อ มีแต่โคมไฟนะ แสดงว่าคบเพลิงเราจะต้อง ไปหาเก็บเอา นะครับ ไปที่ไหนเนี่ย ติด อ๋อ นี่ไง อยู่แค่นี้เอง ปึ๊บ ลงมาแล้วครับ โอ้สายไฟอีกแล้ว ขโมย <laughs> เอาไปขาย ทองแดง ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้จะเป็น เอ่อ มันเป็นตัวจ่ายไฟ อ่าฮะ ใช่นี้ปะ อ๋อ โยงสาย ทำไมมันเข้าบันไดได้ แล้วคีย์การ์ดด้วยเหรอ ไปครับ โยงไปไหน นู่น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  ข้างบนนู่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 น อ่า โยงไปอีก อ๋อ เอาไฟเข้าบ้านเพื่อเปิดประตูอย่างนี้เหรอ โอ้โห ที่นี่ ศูนย์ออกกำลังกาย โคตรดี ออกได้ โอเค เรา โยงตรงนี้ใหม่ ไปตรงนู้น เพิ่ม ไม่ถึง มันก็ต้องลากมานี่ โอเค สวัสดีครับ ทำไมไม่มีคนอยู่เลย อ่าฮะมีเหรียญอีกแล้ว อย่าบอกนะว่า สิบสามเหรียญนะบอกเลย <laughs> เยอะมาก โอเค ไปต่อ แสดงว่าเราต้องเปิดทุกบ้านเลยปะ บ้านนี้เปิดไม่ได้ฮะ เหมือนไม่มีที่ต่อไฟ เดี๋ยว งั้นเรามาบ้านนี้ ปึ๊บ ต่อตรงนี้ก่อน เสากลาง เชื่อมไปไหนต่อฮะ เสาบน ถึงไหม ไม่ถึง ฝั่งโน้นน่าจะถึง อ่า ตรงนี้ถึง อ่า ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ มาข้างล่างนี้ได้ครับ อ่า เป็นห้องพยาบาลนะที่นี่ แจ่มเลย จะยารักษา มีโน้ตครับ
That kid Detto is really.
เก็บโน้ตก่อน เก็บโน้ตก่อน เด็กป่วย เดตโต้ป่วย นี่คือยา ยาจากเปลือกไข่ ไปไหนต่อ เอาออกแล้ว ไม่แสดงว่าสายไฟไม่พอ ผมต้องไปหาสายไฟเพิ่ม หรือไม่ก็ โดดสูงไป ดึง แค่นี้ครบละ มา ปึ๊บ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  เรียบร้อย โดมน้ำผึ้ง โอ้ย นี่ไง ซัพพลายเออร์ อ่า แก้ว จานช้อนส้อม ต้นมงต้นไม้ รูปภาพ รูปภาพ ซื้อรูปภาพไปดีไหม <laughs> เจอจะเหรียญ มันนี่ไง คบเพลิงคบเพลิง จุดแก๊สละ โอเคเราไปที่โรงงานได้แล้วครับเราได้คบเพลิงมาแล้ว ให้เลือกครับระหว่างเดี๋ยวเราจะสคิปไปที่โรงงานนะจะไม่เสียเวลาไปปิ้ว ปู อย่าบอกนะ ว่าต้องหากุญแจหรือไม่ต้องใช้ ต้องใช้กุญแจอีกกุญแจ เซรีน แถวนี้ไม่น่าจะมี ลงไปให้ทั่วเกาะดู เพราะว่าน่าจะเจอ เดี๋ยวลองไปดูนะฮะ ทั่วเกาะเลย ตรงนี้ยังไม่เคยมา เฮ้ย ไม่เคยมาจริง มันจะมีโรงงาน โอ้ what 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 อะไรวะเนี่ย ที่นี่มันที่ไหน เราลงมาได้ยังไง บุ๋ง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 เอาแล้วปลา เอ้ย ไม่ใช่ anchor anchor ปะไม่ได้ทางตัน บ้า นี่บันได แล้วนี่ก็เหรียญ เก็บทำไมไม่รู้เป็นมาริโอไง อาจารย์เก็บเหรียญซะด้วย ถึงละ ข้างบนน่ะ
There's bears all.
เจอโน้ตนะ เจอโน้ตอีกอัน อ่านเลยดีกว่า สามทับสี่ คืออะไร อ่ามีหมีทั่วเกาะน้ำแข็งนี้หนึ่งในนั้นทำร้ายเรือ เมื่อเราพยายามจะหนี เทคนิคปกติก็ใช้ไม่ได้ผลเลยเฮนรี่กับฉันจะถูกกิน ถ้าเด็กมีแต่ลมไม่มาโผล่เอ๊ะไม่โผล่มาแล้วก็เขาชื่อว่าเดตโต้เขาบอกว่า มาที่นี่พร้อมกับผู้รอดชีวิตบางคน ถ้าเฮนรี่ว่าควรเชื่อใจเด็กคนนี้ไหม แต่ก็ไม่ได้การตอบรับจากบรูโน่ เด็กที่ชื่อว่าเดตโต้เนี่ยฉลาดจริงๆนะ เคใช้วัสดุที่เราเก็บกู้มาซ่อมแซมเรือของเราฉันได้รูเบนก็ดีขึ้นแต่ ดูเหมือนเขาจะไม่อยากคุยกับฉันเท่าไหร่ ทั้งคู่จ้องมองเขม็งทุกครั้งที่คุยกันกับเฮนรี่ เฮนรี่ไม่ชอบวิธีที่พวกเขามองมาที่เรา ฉันคิดว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างจากบรูโน่ อืม ยังไม่ได้ ยังได้ข้อมูลไม่เยอะเท่าไหร่ มันเลยไม่ค่อยประติดประต่อ หวังว่าจะมีกุญแจนะครับ จากที่นี่ หวังว่าจะมีกุญแจเด้อ อะไรวะเนี่ย ปักเป้าสองทับสี่ สามทับสี่ตะขอ มันคืออย่างกะ Wi-Fi อ๋อมี Wi-Fi ด้วยเหรอเนี่ย ขอรหัสหน่อยครับ เรือสี่ทับสี่ คืออะไร The The Spear เท่ากับสอง The Spear สองอะไร Spear Accord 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 แปด Spear สี่ Accord แปดคืออะไรครับเนี่ย มีกี่ตัวรหัส โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว แสดงว่ามันก็โยงกับรูปภาพที่เรามีอยู่ ใช่ไหม มีข้างบนด้วย โอเคครับ The Shark ฉลามเด้อ
The boat is ready to go. Detto is ready with the air horn.
ไหนดูสิ มีนก มี อ่า คล้ายๆปักเป้า ตะขอและเรือ นก ตะขอเรือ นก ขอเรือ เรือตะขอนก ซีเกรต นับดาวเหรอ มีตัวอย่างใช่ปะแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า นับดาวจริงด้วย คำใบ้ คำใบ้ สเปียร์คือสอง อ๋อ นับดาว งั้นปลา นก ตะขอ ให้เรานับดาว งั้นก็ต้องดูดาว ไอ้นี่หรือเปล่า ไอ้นี่ <laughs> นี่หรือเปล่า แต่มันเยอะมากนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ใช่อันนี้หรือเปล่า อืม ไม่ใช่ อ่ะ อันนี้นก นกข้างบน ไปกัน อ่ะ อ่ะ เหมือนต้นมะพร้าวเลย มีปะ ไม่มี อันนี้เหมือนจะเป็นปลาฉลาม ไม่มี อ่ะ อันนี้เหมือนนก เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า อันแรกคือห้า โอเค อันนี้เหมือนจะเป็นสเปียร์ ห้า เออไปละ ตะขอนี่ไง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตะขอมีหก ก็เป็น ห้าปักเป้า ห้าหก อันเนี้ยเรือนี่ไง ท้าย หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก สี่ นี่คืออะไรจุดเดียว ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ ผมว่าไอ้นู่นอะ ห้าเก้าหกสี่แน่เลย ใช่นี่ อันนี้กลมๆใหญ่ๆ นี่ไง ห้าเก้าหกสี่ลองสิ ห้าเก้าหกสี่ อ่ะ ใช่ด้วย กุญแจครับ ได้แล้วกุญแจเซรีน เราไปที่ กัมมันตรังสีกัน โอเค เดี๋ยวขออ่านโน้ตแป๊บ เมื่อกี้ได้ใหม่มา เรือพร้อมแล้วที่จะแล่นแล้ว เดตโต้ก็มีแต่ลม และอย่างน้อย รูเบนก็ได้เดินแล้ว เอ๊ะ ก็เดินได้แล้ว What the fuck พูดผิด <laughs> เฮนรี่หลบอยู่ข้างหลัง มันหวาน อมอมกลม มันหวาน อมขมกลืน เขาไม่คุยกับฉันแล้ว แต่ฉันคิดว่ามันปลอดภัยกว่าสำหรับคนที่อยู่ข้างหลัง เดตโต้บอกว่า มีสถานที่ ที่มีผู้คนมากมาย รูเบนบอกว่า แอสตริดอาจอยู่ที่นั่น เธอไม่ได้อยู่ ในที่เดียวแบบนี้แน่นอน ดีจังที่ได้คุยกันแล้ว กับเพื่อนๆ บรูโน่ โอเค เดี๋ยวเราไป โรงงานกัมมันตรังสีกันเถอะ มีกุญแจโว้ยรอบนี้ เปิดหน่อยครับ โรงงาน อ่า เหมือนจะ อ่าข้างล่างกัมมันตรังสีรั่วไปข้างล่างนะครับแล้วก็ห้องตรงกลาง จากห้องที่เราเดินมาจากห้องเซรีนใช่ไหมหอวิจัยสองดาว ก็ต้องซ่อมครับ โอเค ล็อบบี้หนึ่ง ประตูล็อกจากอีกฝั่ง ต้องใช้แท่นควบคุม ควบคุม โอ้ อ้อมีชุด ชุดป้องกันกัมมันตรังสี ไปเลย อยู่ไหน คา ซี เอ ศูนย์สอง สองศูนย์ พี เอ็ม สองจุดห้า บี สามเจ็ด เอ็น เอ โซเดียม สิบเอ็ด บิลิเดียม ไม่ทำอะไรเลย อ๋อฮะอะไรวะเนี่ย R R R B คือ R B R B R B สามเจ็ด สามเจ็ด อาร์ บี สามเจ็ด อะไรต่ออ่ะ อาร์ บี สามเจ็ด มี อาร์ บี เล็ก อาร์ บี ใหญ่ด้วยเหรอ อ๋อ ซี ไอ แม่งเอ้ยหาหลายที่จังเลย อาร์ บี สามเจ็ด ซี ไอ ซี ไอ เท่าไหร่ ไม่รู้ แต่ที่รู้คือกลับมาชุดชุดชุดหมดชุดหมด อ๋ออ๋อชุดหมดชุดหมด อาร์ บี สามเจ็ด ซี ไอ โอ้ย อาร์ บี สามเจ็ด ซี ไอ ซี ไอ ซี ไอ ห้องไหนลูก อาร์ บี สามเจ็ด ซี ไอ เท่าไหร่ ซี แอล หรือเปล่า สามเจ็ด สามเจ็ด สิบเจ็ด อันนี้สามเจ็ด ห้องนี้สิบเจ็ด ห้องนี้ แล้วก็อะไร พี เอ็ม สองจุดห้า หกเอ็ด What สามเจ็ด เรียบร้อยอ๋อเรียบร้อยครับ ทำการใส่รหัสทุกอย่างแล้วชุดพังพอดีเดี๋ยวก็ต้องไปต่อ ไม่มีหนูแน่นอนถ้ามีหนูคงตาย นั่นแน่ เครื่องปฏิกรณ์ นิวเคลียร์ ใช่ปะ นี่ไงแกนการควบคุม เราต้องไปใส่ข้างบน ประตูจ้า ลงไปไหนนี่โอ้โห อีกแล้วเลย ได้เลย ลงมาทำไมก่อน ลงมาทำไมก่อน หมุนวาล์ว โหนานมาก หืมโอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว อะไรกัด ช่างมัน ช่างมัน ฮึดไว้ ฮึดไว้ฮึดฮึดไว้ฮึดไว้ไปก่อนละ ตัวอะไรกัดไม่รู้ฮะ มาเอา ปฏิกรณ์เอามาเอาการควบคุม เปิด เปิดอ้าว เปิด หมุนช้าๆ กด R เอ๊ะเป็นกระจกอ่ะ เอาละ ตี ชัดเจน เดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน ย่อได้ปะย่อได้ ยิงมานี่มานี่ส่งไปนี่อันนี้ก็ต้องส่งไป อ๋อนี่ไง เรียบร้อย ฮ่าฮ่า invisible ตื่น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 เปลี่ยนชุด เปิดประตู เปิดประตู อันนี้ไม่ได้มีแค่เลเซอร์ใช่ไหม นี่ไงทำลายตรงนี้ มีกระจกเพียบ นั่นไงนั่นไง มันติดไอ้นี่อ่ะโห ต้องดูว่ากระจกไหนยิงถึงอ๋อรู้แล้ว เอามันหลบเลย เข้าใจละ หันออกไปเลยไม่จำเป็นต้องยิง ใช่ไหม ใช่ไหมพูดหรืออันนี้วะ โอเค โอ้ ใช่เฉย
The Selene facility was built.
เจอโน้ตเจอโน้ต ไหนดูซิ เขาว่าจะได เซรีนสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์เดียวครับ ควบคุมเครื่องปฏิกรณ์ทดลอง นี่ไงที่พูดถึงเครื่องปฏิกรณ์ในครั้งที่แล้ว <coughs> ที่ส่งคนไปทำเครื่องปฏิกรณ์ ที่ใช้ขับเคลื่อนเมืองลอยน้ำให้สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่ง่าย แต่มันสำเร็จแล้วในทางทฤษฎี แต่เราไม่มีคนที่จะสร้างมันได้นอกจากต้นแบบเบื้องต้น ฉันรู้ มันทำได้จริง เราแค่ต้องการคนเพิ่ม มี ที่ซึ่งนักล่องแพอาศัยอยู่อย่างสงบสุข กับผู้รอดชีวิตจากโลกเก่า พวกเขาเรียกมันว่ายูโทเปีย บางทีเราสามารถชดใช้ความเสียหายที่เราทำลงไปได้ แต่ได้ข่าวว่า จากพวกเขาเนี่ย เมื่อวานนี้หนึ่งในนักลงทุน ได้เข้าควบคุมที่นั่นโอลาฟวิสตอม ฉันกลัวความตั้งใจของเขาต่อยูโทเปียที่อาจเกิดขึ้น จากนกกระจอก อืม Control เรียบร้อยครับ ใส่แกน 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 ครบแล้วก็เปิดสวิตช์ เก็บ เก็บกัน
I am called Sparrow. Whoever finds this, know that I held humanity's interest first.
การติดขัดจำเป็นต้อง
Always.
ใส่
I was sent to Selene alongside two colleagues, one of which I discovered
แบบแมนนวล ใส่แบบแมนนวลยังไงวะ
was a mole by the investors.
เอากุญแจ
Had Owl been
ใส่แบบครบมือเองเหรอ อ๋อนี่เหรอ โอเค ได้สิ สู ใส่เข้าไป กดลงไป โอเค หนึ่งอัน ปึ๊บ ไป ลงไป หมุนช้าจริง ชุดจะหมดแล้ว อันสุดท้าย เปิดประตู ฉันออกไป มา เจ้า เรียบร้อย เปลี่ยนชุดก่อน อ่า หมุน ใส่เข้าไป กดลงไป อ๊บ โอเค เปลี่ยนเป็นพลังงานสะอาดเรียบร้อย เราเปิดแล้วฮะ ปึ๊บ ว้าว นี่มัน ห้องแช่แข็งแช่แข็ง เหมือนมีสัญญาณชีพจร โอ้ มีคนอยู่ด้วยเหรอ <coughs> ใครล่ะนี่
Good morning.
อรุณสวัสดิ์
You're not.
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่คุณ
Oh,
โอ้ ฉัน เข้าใจแล้ว
I get it.
พวกเขาทิ้งฉันไว้ที่นี่
They left me here.
ว้าว เซโก้โชโก้
Wow.
เดี๋ยวนะ
Thanks for waking me up.
ขอบคุณที่ปลุกฉัน การอยู่ในภาวะจำศีลเป็นเวลา
Long-term cryosleep can result in a number of issues.
นานอาจทำให้เกิดปัญหาหลาย อย่าง
<laughs> So,
แล้ว
you got room for a bioengineer?
คุณมีที่ว่างสำหรับ วิศวกรชีวภาพหรือเปล่า
I swear, it's actually practical.
สาบานได้เลยว่า มันจะมีประโยชน์
Great!
เยี่ยม
That's very nice of you.
คุณคนดี มาก
I'll do my best.
ฉันจะทำให้ดี ฉันเชิญตอนไหน ฉันไม่พูดสักแอะ ไอ้พวกนี้มันตอบไปเอง หยิบโน้ตนะฮะ ที่ต่อไป แสดงว่า เมื่อกี้นี้เราได้ นี่ไง ที่ต่อไปที่สุดท้ายครับ ยูโทเปีย เดี๋ยวเราจะไปยูโทเปียกัน อ๋อ นี่ไง นกกระจอกคือนี่เอง ฉันถูกเรียกว่านกกระจอก ใครก็ตามที่พบสิ่งนี้จงรู้ไว้ว่าฉันเคยทำประโยชน์ให้มนุษยชาติมาก่อน ตลอดมา ฉันถูกส่งไปที่เซรีนพร้อมกับเพื่อนร่วมงานสองคน ฉันพบว่าหนึ่งในนั้นคือนักลงทุน วงใน ถ้านกฮูกได้รู้อันรับอนุญาตให้มาที่เซรีน ความรู้เกี่ยวกับพลังงานสีเขียว ที่ไม่จำกัดนี้ จะถูกผูกขาดโดยกลุ่มคนเดียวกับทำไมโดยกลุ่มคนเดียวกับที่เป็นต้นเหตุของความยุ่งเหยิงนี้ ส่วนเพื่อนของร่วมงานอีกคน ฉันทิ้งเขาไว้ ฉันไม่เชื่อใจคุณ นกกาวาว ฉันทำไม่ได้ มันเสี่ยงเกินไป หวังว่าคุณจะยกโทษให้ฉัน โอเค ใช้ชื่อเป็นนกมาทำงานที่นี่ โอเค ก็จบกันไปนะครับกับ อี พี ที่หก หกนะฮะ หกแหละ อือฮึ หกสิครับ หก <laughs> ฝาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ พาผมไปถึง หนึ่งพัน ด้วยนะ ขอบคุณนะครับผม แล้วไปเจอกัน อี พี สุดท้ายที่ YouTube บ๊ายบาย